ดูความสวยงามของวัดร่องขุ่นกันหน่อยอยู่ที่เชียงราย ว่ากันว่าถ้าคุณไปที่วัดแห่งนี้
ค่ะ
ราวกับคุณล่องลอย
อ๋อเหรอ
มันสวยจนวิญญาณออกจากร่าง
โอ้โฮ
หลุดออกไปเลย
อารมณ์ยังไงรู้ไหม
ยังไง
เหมือนคุณขึ้นสวรรค์อะ
อ๋อ
อุ๊ย
อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะ
คุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะได้ขึ้นสวรรค์
เอาส่วนใหญ่ผมจะลงนรก
อา
น้องใบตองครับ
ค่ะ
ยังไม่ไปไหนยังอยู่บนโลกมนุษย์แต่เรื่องของเรื่องถ้าคุณได้ไปวัดร่องขุ่นอารมณ์คุณจะรู้สึกแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ
อยู่แถวแถวตำบล ป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเชียงรายไปแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าไปเชียงรายเนี่ยตอนนี้ใครก็ต้องไปที่วัดร่องขุ่น
ค่ะ
แวะไปที่นั่นซะหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับที่เนี่ยเป็นวัดก็จริงนะแต่ว่าไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะแต่เรื่องของเรื่องเขาจะให้ดูเป็นพุทธศิลป์
อืม
ที่ดังไกลระดับโลก
โอ้โฮ
ระดับโลกจริงๆนะ
อันนี้จริง
ค่ะ
โอ้ของอาจารย์เฉลิมชัยเขาอะ
อา
นี่คือศิลปะ
อืม
เออ
นี่คือจิตวิญญาณ
เออ
ที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมา
เออ
ให้เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเชียงราย
เออ
เออ
อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
โดยทางด้านหน้าคุณจะเจอกับสระน้ำขนาดใหญ่สะพานทางเดินเข้าสู่ตัววัดก่อนจะเดินผ่านขึ้นไปพบกับพระราหู
อืม
ที่นี่ก็มีพญามัจจุราชเหมือนกันนะแต่ถูกสร้างด้วยศิลปะลวดลายปูนปั้น
อา
ที่งดงามอลังการครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าความงดงามของวัดร่องขุ่นแห่งนี้อยู่ที่โบสถ์คือเขาเหมือนเนรมิตให้เหมือนเมืองสวรรค์
อืม
ผมถึงบอกไงถ้าคุณไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณจะรู้สึกถึงความสวยงามอารมณ์ว่าโอ๊ยมันสวยจนถึงขั้นวิญญาณคุณล่องลอยออกไป
จริง คือสวยเหมือนขึ้นสวรรค์
โอ้โฮ
นั่น
อืม
ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าคุณชนะจะได้ไปขึ้นสวรรค์จริงๆจะได้เห็นความสวยงามจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
ชีวิตนี้ผมไม่ได้ขอแค่ขึ้นสวรรค์
ค่ะ อืม
ผมขอแค่ได้เห็นไกลๆเลือนลางเลือนลางก็พอแล้ว
คุณ
ใช่เพราะว่านรกนั้นอยู่
ในใจ
เออ
แต่ไม่ต้องกลัว คุณมีดิฉันเป็นเพื่อน
โอ้โฮ
ถ้าจะไปที่นี่นะครับเขาบอกว่าเปิดให้ชมทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ 6:30 6 โมงเช้านั่นแหละ
อา
ไปจนถึง 18 นาฬิกาก็ 6 โมงเย็นแต่ภาพนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับจาก TikTok ที่ใช้ชื่อว่าวิคุตาพาไปดู
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาไปดูมาแล้วถ่ายมา
สวยมาก
เออ
แล้วแล้วก็เอามาให้เราได้ติดตามรับชมกันครับ
ค่ะ
สวยจริง
ดิฉันเคยไปทำข่าวที่เชียงรายก็ได้ไปมีโอกาสแวะเวียนไปแล้ว
เนาะ เป็นไง
อา
สวยงามจริงๆ
เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ไหม
อย่างงั้นเลยนะคะเหมือนเคยไปมาแล้วอะ
อืม
เออ
Okay.
<laughs> ดูสายตาคุณชนะไม่ค่อยจริงใจ
<laughs>
คุณชนะเขาไม่เข้าใจคุณพูดไปก็เท่านั้น
เท่าไร เออ